สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขนาดนี้นะคะถึงแม้ว่าชื่อจะไม่เข้ากับคอนเซปต์ก็เถอะวันนี้ขออีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะถูกอกถูกใจสำหรับ T-Pop ของเรา มากันเรื่อยๆมากันเยอะแยะมากมายจนอดทนรนไม่ไหวอดรนทนไม่ไหวที่จะต้องมา react น้องๆกันจริงๆ อีกวงหนึ่งที่แบบว่าถูกอกถูกใจกันเลยนะคะ ก็คือวง PERSES ชื่อวง PERSES ใช่ไหม PERSES กูออกเสียงกันถูกละถามใครถามตัวเอง ชื่อวง PERSES นะคะทุกคน ฉันมีความรู้สึกว่า MV เขาดีอีกแล้วนะ งานละเอียดแล้วก็ชอบเพลงด้วยเป็นเพลงช้าๆ จริงๆอ่ะน้องอ่ะมีซิงเกิลเปิดตัวมีเพลงเดบิวต์ไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราจะมา react เพลงล่าสุดของน้องกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าถูกจริตเหลือเกิน แล้วฉันก็แบบว่าเฮ้ยทำไมหน้าตาเขาแบบหน้าตาดีอย่างนี้เด็กสมัยนี้หน้าตาดีเหลือเกิน เรามาทำความรู้จักกันด้วยดีกว่านะ ยังไงวันนี้ก็จะขอป้ายยาแล้วก็แนะนำน้องๆไปด้วยเลย อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เรามาดูประวัติน้องๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะตามกันด้วย react ต่อเลยในหนึ่งคลิปสำหรับ PERSES นะคะทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนอ่ะมาดูสมาชิกกันก่อนเลย ติ้งดิ้งคนแรกนะคะ เดี๋ยวก่อน กูขอเรียงก่อนได้ไหม มีใครเนี่ย ปาล์ม กฤติน จัง ปักกี้ เนจะมั่นใจว่าฉันทายถูกว่าฉันแอบไปดูแบบว่าคลิปคอนเทนต์ของเขาบ้างแล้วนะ มาดูคนแรกเลยดีกว่าทุกคน คนนี้นะคะ ชื่อจัง ตอนแรกเมื่อวานก็จุง เพื่อนจะโมชื่อจุงแล้วว่าคนเกาหลีเหรอมึงอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเป็นวงไทยนะไม่น่าเป็นคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ น้องชื่อจังนะขอโทษด้วยนะน้องจุง กูแซวกูโดนเขาด่าอีกโดนน้องแฟนคลับเขาด่าอีกเนาะ ชื่อวิกรใช่ไหมบูรณพินโย ชื่อเล่นจัง1997ก็ ต่างกับเราอุ้ยเดี๋ยวบอกอายุเขาอีก นะคะเกิด 23 มกราคม 1997 นะ สูง 174 เป็น rapper leader เป็น lead rap ฮะเป็นหัวหน้าวงเหรอ
เป็นหัวหน้าวงตำแหน่งแรปเปอร์
อ๋อเขาขึ้นก่อนก็ถูกแล้วเขาเป็น leader กูเข้าใจมาตลอดว่าคนนั้นเป็นนะกริตินน่ะ ต่อไปค่ะ คนเนี้ยตอนแรกฉันจะปักเมนแล้ว ฉันรู้สึกว่าถูกจริตฉันมากเลย ชื่อเนณรันวิไทย ลุง
วิไก
อ๋อวิ
วิไกรุ่งโรจน์
โหรก็ไปเหรอ
ก็ไก
ณ รันวิไกรรุ่งโรจน์ขอไปลองด้วยนะคะอ่านผิดอ่านถูกแล้วตัวเนี้ยสายตามันแบบมันไกลไปไงเธอ ชื่อเน เกิด 12 พฤศจิกายน 1998 อ๋อ คืออายุกับ 20
กับ 20 22 23
ปลาย ปะ
20นิด
นะ20 20ไป กูก็จะบังคับเขาให้ได้คนนี้เป็นแรปนะคะทุกคนคนนี้เป็นแรปเนาะต่อเลย มาคร่าวๆเดี๋ยวมันจะยาวนะทุกคน ดูกันตัวนี้คนนี้แหละที่เด่นๆนะเธอฉันก็ไม่รู้นะฉันเห็นในทวิตมาคนนี้ชื่อกฤตตินสอสูงเนินชื่อเล่นชื่อกฤตแต่ว่าแฟนคลับก็ส่วนใหญ่ก็เรียกกฤตตินบ้างรู้จักในนามแบบกฤตตินกฤตตินอยู่ตลอดเลยเป็น main vocal นะคะทุกคน
1999ด้วยจ้า
อ๋อเกิด9 กรกฎาคม
โอ้ 99อ๋อ 97
เกิด9 กรกฎาคม1999ก็เป็นเด็กน้องนี่เป็นน้องเนาะ
น้องน้องมดนั่นแหละ
ปาล์ม <laughs> ไม่หมายถึงว่าน้องสองคนเมื่อกี้นี่ไงเด็ก2000ผมมาแล้วน้องปาล์มพีรวิทย์ พันธะ กูจะต้องอ่านนามสกุลน้องผิดทุกคนเลยใช่ไหมชื่อเล่นชื่อปาล์ม6มิถุนายนนะคะเกิด6มิถุนายน2003สูง178เป็น main dance กลุ่มเลือด B ต่อไปเลย คนสุดท้ายน้องปักกี้ ไม่รู้แหละเห็น character น้องอาจจะแบบน่ารักเบ๊วๆฉัน
น้องเล็กน้องเล็กน้องปัก
คิดแล้ว น้องเล็กใช่ปะ
อืม
น่ะว่าแล้ว พระรากรคำสิงห์นามสกุลคนดังนี่ สุ เกิด10กันยายน2003 177เซนติเมตรเป็น main vocal กลุ่มเลือดโอเพลงนี้รู้สึกว่าแบบว่า I love นะฉันก็เลยมาดูมา react กันเลย
ก็นะ
ฉันชอบอ่ะชอบบรรยากาศชอบแบบมันมีความ บอลลูนเนาะมีความบอลลูน บรรยากาศดีมากแล้วก็ฉากสวย costume สวยค่ายนี้นะ ชอบสุดเลยคือเสื้อผ้าหน้าผมเลิศเลิศ10 เต็ม 10เสียงไปเอกลักษณ์มากเลยอะ
คนไหนลองนี่ คนผมสั้นใช่ไหม
เขาเป็นสไตล์แบบว่า ช้าๆแต่ว่าเขายังแดนได้อะมีความเก๋ คนนี้แบบ vocal หน้าขดแลบแล้วซักแบบเนี่ยเห็นหนึ่งในร่มผ้าเขาแล้วนะแบบ
ใช่
<laughs> บอกว่าไม่รู้จักเขา คนนี้จือจังอันนี้เนอุ้ยจะรู้จักแล้วจ๊ะ เฮ้ย วันนี้ปักกี้อุ้ย จำได้นะคะอ่านครั้งเดียวจำได้เลยเหรอเปล่าไปแอบดูเขามา
คน
นี่ถ้าเป็นดาวนะจ๊ะ แล้วก็จีอูจือเพลงอย่างเข้าอ่ะกูอะซับเป็นไปเลย สงสารน้องที่มีคน react แบบนี้น้องจะบอกว่า มึงฝากความหวังอะไรให้มึงป้ายยากูได้บ้างเนี่ย เพลงนี้ฟังบ่อยมาก เนี่ยฉันชอบ มัน clean แต่ว่า น้อยแต่เยอะ costume เขาดีมาก
เหมือน
มีความนายแบบ
เหมือนในแบบเหมือนพระเอกซีรีส์
มึงกูว่ากูจำผิดคนว่ะ
จำผิด
<laughs> มัน
และ
กูจำผิดคนสองคนน่ะ
มึงปั๊มกับจังคนเนี้ยมึงสลับกันอ่ะ
<laughs> ไม่
คนเนี้
คนนี้จัง
ยจัง
แต่
แฮม
ปาล์มกับปักกี้
ไม่คนหน้ามันจะเหมือนกันปักกี้จะนะแม่เบล ปักกี้จะหัวท้องหน่อยนึง
ฉากสวยสวย เพลงคือดีอยู่แล้วไง แล้วแบบเขาลงทุนมากเลยอะรู้เลยว่ามุมกล้องคือ
เนี่ยปักกี้
อ๋อเหรอ
อืม
คนไหนคิดจำได้หรอ ปักกี้ นึกว่ามังคุดหมวก
ปั๊มหัวดำก็มึง
จำไม่ได้
นี่
น้องหายแล้ว
ข้างหลังมึง นี่ไง
นั่นตะกี้กูมันใจปักกี้ไปแล้วอายเขา ไม่ทันแล้วด้วย สามคนแล้วกูจำได้กูจำสามได้ให้ สวย MV สวยมาก ลงทุนมาก งบประมาณแบบว่า <laughs> ล้นหลาม เรารู้เลยว่างานละเอียดสุด เพลงก็ดี
น่าจะรู้อ่ะ
คนนี้
เออ
ไม่กล้าเลย
เนี่ยปักกี้เออ
คนนี้ปักกี้ใช่ปะ ปักกี้น้องจะแบบน่ารักน่ารักหน่อย ก็ยังเถียงกันเรื่อง member อยู่จนเพลงน้องจบแล้ว สวย
มันน้อย
<laughs> ทีมงานแบบว่า คือถ้าไหนงานละเอียดอะสังเกตได้เลย ดูชื่อทีมงานก็จะรู้เลยว่า
คนใส่ยูทูบเขาใส่พอเขาใส่เครดิตดูอีฮูฮู เครดิตแบบโอ
<laughs> T-Pop เขาแบบว่าสุดยอดจริงยอมรับคือจึ้งจึ้งสุดเราดูงานเราออกมา
้
เราก็รู้เลยว่าเขาแบบ มันก็เหมาะสมแหละที่แบบว่าจะเป็นงานละเอียดว่าทีมงานเขาแบบว่าเยอะมาก แล้วก็ดูเครดิตแต่ละคนที่แบบว่า คร่าวๆก็สุดชอบเพลงหลักๆเลยคือชอบเพลงมาก เพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังบ่อยใน playlist อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรอะ unique อะที่คน จะขึ้นมาในไทม์ไลน์ของทวิตเตอร์ตลอดตลอดทั้งที่ไม่รู้จักนะคะ ชื่อเอียงก็กริติน คนนั้นเลยเป็นคนที่แบบว่าพาให้รู้ว่าอ๋อน้องมีวง แล้วก็วงชื่อ PERSES พอมาดูใน YouTube มันจะนี่ขึ้นแนะนำอยู่แล้วแหละทุกคนถ้าเกิดว่าเราฟังเพลงไทยก็จะเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ น่ารักก็อุ้ยหล่ออะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคะแนน10เต็ม10ให้เต็ม100เลยที่สุดก็คือ costume เสื้อผ้าหน้าผมฉาก เป๊ะมาก ขนาดว่าไปดูที่แบบว่าเป็นคลิปคอนเทนต์ของน้องๆอะนั่ง react เฉยๆก็คือหน้าเต็มผมเต็มชุดเต็มคือแบบว่าเขาละเอียดจริง แล้วก็ขอให้รักษามาตรฐานแบบนี้ไปนานๆนะคะ รู้สึกว่าน้องเนี่ยอนาคตไกลแน่นอน วงไทยของเราอ่ะมีแบบว่าของดีเยอะนะทุกคนช่วยกันสนับสนุน support ด้วยเมื่อตอนนี้เนี่ย จากที่แบบว่าเมื่อก่อนนะเราก็จะแบบว่าฝั่งนู้นจ๋าเลยนะคะเคป๊อปจ๋าเลยตอนนี้เรากลับมา T-Pop กันเยอะมากเลยนะจนแบบว่าถึงขั้นซื้อกู giveaway อะไรอย่างเงี้ยไม่ธรรมดาทุกคนปั่นวิว react เพลงไทยก็มานะ10-20 กว่าปีเราบางที่ไม่ได้กลับมาหา T-Pop อะเพราะว่าปกติก็คือฟังเพลงได้ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าดู MV ดูแสงสีเสียงอะไรขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้ว รู้สึกว่าแล้วเราก็มี stage รายการเพลงกันเยอะนะคะ ที่ให้น้องๆไป มันบวกกับการที่แบบว่าเวลาเราไปงานอีเวนต์เราสามารถเจอน้องๆตัวจริงได้ แล้วก็ support น้องๆได้ ดีนะคะ จะได้มีของเราเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็เผื่อว่าในอนาคตเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราแบบ อุ๊ย ดูมีสาระอีกแล้วทำไมกูดูมีสาระทำให้ประเทศเราแบบว่ามีจุดขายเพิ่มขึ้นนะ ก็จะเลิศมากๆเลยนะคะทุกคนยังไงช่วย support น้องๆแล้วก็ support ช่องเราด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้ react วงไหนเพิ่มเนี่ย แนะนำเข้ามาเลยนะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเขินอายก็ inbox เข้ามาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ยาวมากเลยอ่ะคลิปเนี้ย <laughs> บ๊ายบาย
เห็นเพียงแสงดาวที่ฉันเฝ้ามองทุกคราเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นเหมือนดาวส่องแสงพาฉันต้องบินขึ้นไปให้ถึงดาวจากบนดิน แต่ยิ่งขึ้นไปก็ยังคงไกล อยากให้เธอบินลงมาได้ไหมได้ไหม Touchdown touchdown drop below I'll be here just to let you know หากได้ใกล้เธอคงเป็นเหมือนฝัน อยากให้เธอลองอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน